ถ้าผมจะทิ้งมรดกความเชื่อให้กับคนรุ่นหลัง ผมจะเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ให้เขาฟัง
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับการ Living Life นะครับ รายการที่จะพาท่านมาเข้าเฝ้าพระเจ้าร่วมกันนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับประวิทย์ ศรีวริศนะครับ วันนี้เรามาเข้าเฝ้าพระเจ้าผ่านพระธรรมกิจการบทที่สองนะครับ ข้อ ยี่สิบสอง ถึงข้อ สามสิบหก ด้วยกันนะครับ
กิจการบทที่สอง ข้อยี่สิบสองถึงสามสิบหก
ท่านทั้งหลายผู้เป็นชนชาติอิสราเอลจงฟังเรื่องต่อไปนี้ คือพระเยซูชาวนาซาเรต ผู้ที่พระเจ้าทรงรับรองต่อท่านทั้งหลายโดยการอิทธิฤทธิ์ การอัศจรรย์และหมายสำคัญต่างๆ ที่พระเจ้าได้ทรงทำโดยพระองค์ท่ามกลางท่านทั้งหลาย ดังที่พวกท่านทราบอยู่แล้ว พระเยซูองค์นี้ทรงถูกมอบไว้ตามที่พระเจ้าทรงดำริแน่นอนและทรงทราบล่วงหน้า และท่านทั้งหลายได้ประหารพระองค์ด้วยการตรึงพระองค์บนกางเขนโดยอาศัยน้ำมือของคนอธรรม แต่พระเจ้าทรงทำให้พระองค์คืนพระชน ทรงให้พ้นจากความตายอันปวดร้าวเพราะว่าความตายจะครอบงำพระองค์ไว้ไม่ได้ เพราะดาวิดกล่าวถึงพระองค์ว่าข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว เพราะเหตุนี้จิตใจของข้าพเจ้าจึงยินดีและลิ้นของข้าพเจ้าจึงเปรมปรี ยิ่งกว่านั้นร่างกายของข้าพเจ้าจะอยู่ด้วยความหวัง เพราะพระองค์จะไม่ทรงละข้าพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทั้งจะไม่ทรงให้องค์บริสุทธิ์ของพระองค์เปื่อยเน่าไป พระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์รู้จักทางแห่งชีวิต แล้วพระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์มีความยินดีเต็มเปี่ยมด้วยการสถิตของพระองค์ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้ามีใจกล้าที่จะกล่าวกับท่านทั้งหลายถึงดาวิดบรรพบุรุษของเราว่าท่านตายแล้วและถูกฝังไว้แล้วและอุโมงค์ฝังศพของท่านยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ และทราบว่าพระเจ้าตรัสสัญญาไว้กับท่านด้วย พระปฏิญาณว่าพระองค์จะประทานผู้หนึ่งในวงตระกูลของท่านให้นั่งบนบัลลังก์ของท่าน ท่านก็ล่วงรู้เหตุการณ์นี้ก่อนจึงกล่าวถึงการคืนพระชนของพระคริสต์ว่า พระเจ้าไม่ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทั้งพระกายของพระองค์ก็ไม่ทรงเปื่อยเน่าไป พระเยซูองค์นี้พระเจ้าได้ทรงให้คืนพระชนแล้วซึ่งเราทุกคนคือสักขีพยานของเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเมื่อทรงเชิดชูพระองค์ขึ้นอยู่ที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระเจ้าแล้วและเมื่อพระองค์ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาตามพระสัญญาแล้วพระองค์ทรงเทลงมาดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินและได้เห็นเพราะว่าดาวิดไม่ได้ขึ้นไปยังสวรรค์แต่ท่านกล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ขวามือของเรา จนกว่าเราจะทำให้ศัตรูของท่านเป็นที่รองเท้าของท่าน เพราะฉะนั้น ให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมดทราบแน่นอนว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซู ที่ท่านทั้งหลายตรึงไว้บนกางเขนนั้นให้เป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์
หลังจากที่เปโตรครับได้เริ่มต้นนะคำเทศนานะครับด้วยการเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระธรรมโยเอลนะครับแล้วก็เปโตรก็เริ่มต้นเข้าสู่สาระสำคัญเลยครับในการที่จะเล่าเรื่องข่าวประเสริฐให้เขาฟังนะครับซึ่งให้พระคริสต์ในหลายแง่มุมดังต่อไปนี้นะครับในแง่มุมที่หนึ่งครับคือพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตเป็นพระเมสสิยาที่เป็นขึ้นมาเองเปโตรนะครับได้ร้องเรียกให้ผู้ฟังของท่านสนใจที่จะฟังต่อนะครับอย่าเพิ่งจากไปนะครับคิดว่าจบแล้วโอ้คนที่ร้องออกพระนามองค์พระเจ้าก็จะรอดแล้วนะฮะจะจบแล้วยังยังยังนะฮะก็มาต่อกันครับว่าไอการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นการกล่าวถึงวันแห่งองค์พระเจ้าเนี่ยได้เชื้อเชิญให้เขาออกร้องพระนามของพระเจ้าเนี่ยนะครับเป็นแค่คำนำเพราะท่านเองเนี่ยยังไม่ได้กล่าวถึงการพูดถึงแผนการในการทรงไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์เลยนะครับเพื่อคนบาปของเรานี่เป็นเนื้อหาที่สำคัญที่สุดครับและท่านยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาโดยการรับรองโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับโดยการอิทธิฤทธิ์การอัศจรรย์และหมายสำคัญต่างๆที่พระองค์ได้ทรงกระทำท่ามกลางพวกเขาทั้งหลายดังที่พวกเขาเองก็รู้อยู่แล้วดังการที่เปโตรเริ่มเล่าเรื่องพระเยซูเปโตรเริ่มเล่าเรื่องในสิ่งที่พวกเขารู้อยู่แล้วจึงไม่เป็นการยากที่พวกเขาจะเข้าใจเปโตรพยายามให้เหตุผลว่าที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เป็นแผนการของพระเจ้าที่ถูกดำริไว้และทราบไว้ล่วงหน้าแล้วท่านได้ชี้ไปยังผู้ฟังของท่านว่าพวกคุณคือฆาตกรโอ้โหอย่างนี้เลยแล้วก็แน่นอนครับว่าที่พวกเขาคือฆาตกรที่ได้ฆ่าพระองค์โดยการตรึงพระองค์บนไม้กางเขนโดยใช้คนที่ไม่รู้ธรรมบัญญัติคือคนต่างชาติคือเจ้าหน้าที่ของโรมันนี่เองการชี้ตัวฆาตกรนี้คงไม่ทำให้พวกเขารู้สึกดีนะแต่นี่คือความจริงที่ต้องพูดครับนี่คือบุคคลที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบนี้จะมีความกล้าหาญที่จะบอกถึงเรื่องราวความเป็นจริงเขาไม่ใช่เปโตรคนเดิมอีกแล้วที่ปฏิเสธพระเยซูครับแต่เขาพูดความจริงแต่ยังเสริมกล่าวเสริมอีกว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์คืนพระชนม์ความตายและความเกลียดชังจะครอบงำพระองค์ไว้ไม่ได้พระองค์มีชัยชนะเหนือความตายและทรงพ้นจากความตายอันปวดร้าวเหล่านี้หรือจากบึงไฟนรกไม่สามารถยึดพระผู้ไถ่ไว้เหมือนอย่างผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์จะคลอดบุตรออกจากครรภ์ของเธอนี่คือเรื่องราวที่เปโตรต้องการเน้นย้ำนะครับว่าพระองค์เองเป็นพระเมสสิยาที่เป็นขึ้นมาจากความตายแน่นอนมุมมองที่สองครับคือพระเยซูคือผู้เป็นขึ้นมาจากความตายตามคำพยากรณ์ของดาวิดเปโตรได้ยกคำกล่าวของกษัตริย์ดาวิดนะครับที่บ่งบอกว่าบุคคลที่เหนือกว่ากษัตริย์ดาวิดนั่นคือพระเมสสิยาพระเยซูคริสต์เองนี่คือเรื่องราวที่พระเยซูตรัสสอนหลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วดาวิดได้กล่าวถึงพระเยซูนะครับที่ได้เห็นครับที่ทำให้หัวใจของท่านมีความยินดีว่าพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ที่รับความผิดบาปไว้ที่พระองค์แต่พระองค์ยังทรงบริสุทธิ์อยู่นะและเป็นขึ้นมาจากความตายและไม่ได้แปดเปื้อนจากความบาปที่พระองค์แบกรับไปเลยครับบาปไม่สามารถทำลายความเป็นพระเจ้าของพระองค์ได้การกล่าวเช่นนี้ครับทำให้อาจทำให้ผู้คน ในพระคัมภีร์นะครับอ่านพระคำตอนนี้แล้วตีความว่าโอ้ยคงเป็นดาวิดเองนะครับที่ร่างกายจะไม่เปื่อยเน่าแล้วจะเป็นขึ้นมาจริงๆแล้วเปโตรอธิบายตีความข้อความของกษัตริย์ดาวิดว่าดาวิดตายไปแล้วถูกฝังไว้แล้วอุโมงค์ฝังศพยังอยู่กับเขากับเราจนจนทุกวันนี้เลยถ้อยคำที่เขียนเนี่ยเป็นการพยากรณ์ว่าโอ้ยพระเมสสิยานะซึ่งเป็นเชื้อสายจากตระกูลของท่านจะมาครอบครองบนบัลลังก์ของท่านนี่เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเลยครับว่าพระเมสสิยาจะคืนพระชนนั้นตัวท่านและสาวกคนอื่นได้เห็นกับตาถึงการเป็นขึ้นมาของพระเยซูและเป็นพยานถึงปรากฏการณ์ที่ได้เห็นพวกผู้ฟังชาวยิวของเปโตรเองก็ได้เห็นหลักฐานของการเป็นขึ้นมาคือการที่พระเยซูทรงถูกยกขึ้นไปอยู่ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าเป็นการให้เกียรติพระองค์และพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาจากพระบิดาตามสัญญาไว้นะพระองค์ลงมาอย่างที่พวกเขาได้เห็นแล้วก็ได้ยินด้วยนะทุกเรื่องราวในนี้มันเชื่อมต่อกันหมดเลยครับพระบิดารับรองพระราชกิจของที่พระบุตรได้ทรงกระทำโดยการทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญจนถึงพระราชกิจสุดท้ายคือถูกตรึงตายและกางเขนและเป็นขึ้นมาและเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปยังสวรรค์ครับพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังที่พวกเขาได้เห็นทุกอย่างสอดคล้องเมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราให้เราตอบสนองด้วยความเชื่อครับเมื่อมีประสบการณ์กับความจริงนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ครับแต่ขอให้เราตอบสนองด้วยสิ่งที่เป็นความเชื่อขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดได้กล่าวถึงการที่เขาได้เห็นสาวกได้เห็นและเป็นพยานผู้ฟังของท่านมีประสบการณ์ในการลงมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาอย่างแท้จริงได้เห็นได้ยินสอดคล้องไปกับพระคัมภีร์นี่คือประสบการณ์ที่เราควรจะมีเช่นเดียวกันอันที่สามครับมุมมองที่สามคือเปโตรอธิบายถึงพระเมสสิยาผ่านพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบนั่นเองเปโตรยกพระคัมภีร์สดุดีหนึ่งร้อยสิบขึ้นมาครับเป็นสดุดีเป็นพระคัมภีร์ใหม่ที่มีเอามาอ้างมากกว่า ยี่สิบห้า ครั้งเลยครับเป็นการกล่าวประกาศว่าพระเมสสิยาเป็นพระเจ้าคัมภีร์บันทึกนี้ครับพระเจ้าคือพระเจ้าในความหมายในภาษาของพระคัมภีร์เดิมถึงพระเจ้าแห่งพระสัญญาของอิสราเอลตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าคือพระเจ้าของดาวิดว่าจงนั่งที่ขวา มือของเราจนกว่าเราทำให้ศัตรูของท่านเป็นที่รองเท้าของท่าน ที่นั่งนั้นเป็นที่นั่งอันมีเกียรติครับไม่ใช่นักโทษประหารที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนนะพระองค์ทรงจะเป็นพระเจ้าที่สักวันหนึ่งครับบรรดาศัตรูจะถูกทำลายลงแทบพระบาทของพระองค์ นี่เป็นการที่พระเจ้าคุยกับองค์พระผู้เป็นเจ้าดูเหมือนมีสององค์จริงๆแล้วนี่เป็นความมหัศจรรย์นะครับแน่นอนครับว่าพงศ์พันธุ์อิสราเอลวันนี้เป็นบทสรุปของคำเทศนาของเปโตรเลยคือพระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูที่ตรึงไว้บนกางเขนนั้นให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์ที่เป็นการนำการตัดสินนะครับมายังผู้ฟังของท่านว่าที่คุณทำผิดนะที่คุณตรึงพระเยซูดังนักโทษประหารและพระองค์ได้เป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูองค์นี้ที่คุณตรึงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระคริสต์นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับที่เป็นสองสภาพของพระองค์คือพระเจ้าและมนุษย์ในเวลาเดียวกันสิ่งนี้คงสั่นสะเทือนผู้ฟังทุกคนครับอยู่ดีฟังมาตลอดทั้งชีวิตว่าเชื่อมาตลอดทั้งชีวิตว่ามีพระเจ้าองค์เดียวแต่วันนี้บอมบอกว่ามีพระเจ้า คุยกับองค์พระผู้เป็นเจ้าครับโอ้นี่เป็นการเปิดความคิดใหม่เลยครับเป็นความจริงอันเหลือเชื่อนะแน่นอนครับพระเจ้าทรงเป็นองค์เดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ครับเกินกว่าที่เราจะเข้าใจแม้เราไม่เข้าใจแต่สิ่งที่น่าสนใจที่ตอนนี้พระคัมภีร์บอกคือจงเชื่อแม้ไม่เข้าใจอย่าพยายามทำความเข้าใจครับเดชานุภาพท่านจะเสียสติแต่ถ้าท่านไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่เชื่อท่านจะเสียชีวิตนั้นจงเชื่อมั่นในพระเจ้าแม้เกินความเข้าใจของเราวันนี้ผมเลยอยากฝากคำถามชวนคิดครับพระเยซูทรงเป็นผู้ใดในชีวิตของเราและด้วยฐานะของพระองค์จะมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรอธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ครับสำหรับในวันนี้ครับที่ข้าพงหลายเองได้เรียนรู้เรื่องราวของพระองค์ช่างอัศจรรย์เกินกว่าความเข้าใจของข้าพงหลายคนตายจะฟื้นมาได้อย่างไรและจะไม่ตายอีกเลยพระเจ้าดูเหมือนพระองค์เองจะมีสามพระภาคที่สามารถสนทนาสามารถพูดคุยกันได้เกินความเข้าใจช่วยข้าพงหลายเองตัดสินใจว่าจะเชื่อพระองค์แม้ว่าเกินความเข้าใจถ่อมใจลงที่จะยอมรับพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำพาชีวิตของข้าพระองค์หลายให้มีชีวิตที่ยอมจำนนและเชื่อฟังพระองค์เสมอไปขอบคุณพระองค์ครับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนจอยพรครับอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับ Facebook นะครับของ CGN Thai เราเองจะมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นนะครับแบ่งปันพระพรคอมเมนต์เราเองจะมีโอกาสแบ่งปันหรือถ้ามีคนไหนที่สนใจเรื่องราวของพระเจ้าก็สามารถเขียนมาได้ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้รับพระพรอะไรบ้างก็สามารถเขียนมาได้นะครับเมื่อเรารับพระพรแล้วจงเป็นพรนะครับท่านสามารถอธิษฐานเผื่อพันธกิจที่นี่นะครับให้เกิดผลได้มากขึ้นเพื่อจะให้งานของพระเจ้าขยายออกไปแต่ถ้าท่านมีอยากจะมีส่วนร่วมในการที่ให้พันธกิจนี้ขยายไปนะครับท่านสามารถมีส่วนร่วมในการอธิษฐานเผื่อและก็ถวายสนับสนุนได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ